สวัสดีครับ ลมหนาวปีนี้มาแล้วฤดูการเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับ หนูก็เช่นกันหนูนาโอ้เดี๋ยวนี้กำลังมันหลายครับมื้อนี้ก็สิมาจัดอันดับครับผมจัดอันดับ กับดักหนูที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ในอาชีพนักล่าหนูของไทยเฮานะครับ มีอย่างแน่นะครับที่ถึกใจพี่น้องบ่ไปเบิ่งกันครับผม อันดับที่หกครับกรงดักหนูนะครับเป็นกรงดักหนูแบบเหล็กนะครับที่เฮานิยมใส่มากันโดนนั่นละนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ได้หนูตัวเป็นๆครับหนูสิบ่ตาย สามารถ ขังไว้ได้หลายมื้อนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ หนูสดๆนะครับตัวเป็นๆที่ยังบ่ทันตายก็ลองกันเอาไปเบิ่งนะครับวิธีการใช้งานก็บ่ยากครับผมแค่เขาใส่เหยื่อล่อเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะมีกลไกเมื่อหนูเข้าไป กินปุ๊บนี่มันก็จะปิดประตูลัดทันทีนะครับสำหรับกรงดักหนู อันดับห้าครับอันดับห้ากับเหล็กครับ กับเหล็กนี่ก็สิใส่ กลไกการฟาดนะครับฟาด หัวนะครับเอาเหยื่อล่อวางบนถาด บัดทีนี้หนูก็ที่เขาไปกินเสร็จแล้วก็ฟาดนะครับ กับดักชนิดนี้เหมาะสำหรับหนูหนูน้อยนะครับหนูพุกใหญ่นี่ จะบ่ค่อยถือครับเพราะว่ากับดักเหล็กตัวนี้ออกแบบมาน้อยเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับพวกหนู เอ่อหนูงามหนูอย่างจังซี่นะครับตัวนี้น้อยตัวเท่าๆนี่ อันดับที่สี่ครับ บ่วงลวดนะครับอ่าบ่วงลวดนี่โอ้เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายคือกันครับตัวนี้ อ่าข้อดีของมันคือราคาถูกครับผม อ่าราคาประมาณยี่สิบบาทนะครับแล้วเราก็มา เราไม่เราลักใส่เอานะครับซึ่งเป็นบ่วงที่คลาสสิกมากนะครับคนนิยมกันอย่างแพร่หลาย ประสิทธิภาพก็ดีพอสมควรนะครับ ก็จะมีอีกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นอัปเกรดก็คือจะเอายางใส่น้ำนะครับยางแล้วก็มีบ่วง พอเวลามันถืออย่างอ่ะกันลวดขาดครับมันก็จะดีดหนูขึ้นไปมันก็จะเด้นดึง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 ประมาณนี้ครับผมอันนี้คือรุ่นอัปเกรดนะครับตัวนี้ก็โอ้นิยมใส่กันหลายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จัดให้ลำดับที่สี่ครับผม และอีกอย่างที่สำคัญนะครับคือการดักชนิดนี้จะได้หนูเป็นๆครับผมหนูจะบ่ค่อยตายนะครับวิธีการแบบนี้ ต่อไปก็เป็นอันดับที่สามครับผมอันดับที่สามมีชื่อว่ากับฟ้าผ่าครับผม กับชนิดนี้นะครับก็จะมีทั้งแบบชนิดไม้ ชนิดเหล็กนะครับแต่ปัจจุบันนิยมใส่เหล็กครับผมเพราะว่า ซื้อหรือเฮ็ดมาเทื่อเดียวอ่ะมันสามารถใช้งานได้หลายปีครับผมอย่างน้อยๆก็ สองสาม ปีนะครับราคาก็อยู่ ค่อนข้างแพงแหน่จักหน่อยครับผม ข้อดีของมันก็คือ บ่ว่าหยัง สิย่างกายนะครับจังได้ก็ถือขอแค่ไปตรงจุดที่ กลไกมันทำงานนะครับเมื่อมันลอดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีคานหน่อยๆรัดไว้เพื่อรับน้ำหนัก ถ้ากายไปปุ๊บนี่ก็ดีตับนะครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงครับผมข้อเสียคือถ้าเกิดว่ากับชนิดนี้มักงูครับ งูย่างกาย <laughs> เรื่อยๆกายจังซี่ก็หนีบงูตายคือกันนะครับอันนี้ข้อเสียก็ระวัง กันดีๆให้นะครับสำหรับอันดับที่สามอ่าลำดับต่อไปนะครับก็เป็นอันดับที่สองนะครับอ่าอันดับที่สองของเขาก็คือด้วงครับผมด้วงดักหนู อ่าด้วงนี่ก็จะมีแบบ ไม้ไผ่แล้วก็แบบท่อ พี วี ซี ครับผมปัจจุบันนี่ก็นิยมใส่ท่อ พี วี ซี กันหลายนะครับเพราะว่ามันหาง่ายหาง่ายก็ไม้ไผ่ครับผมแล้วมันก็ทนกว่า นะครับหลักการของด้วงนะครับเขาจะเอาเหยื่อล่อเหยื่อเข้าไปในท่อ พี วี ซี หรือไม้ไผ่เขาเนี่ยเอาเข้าไปไว้ในหั่นนะครับแล้วก็ไปดักตามทางแล้วก็จะมีคล้ายๆว่ามี ตัวมาขั้นกลางครับเป็นกลไกของมันเมื่อหนูดันเข้าไปหรือผ่านเข้าไปนะครับมันก็จะไปสะกิดให้ตัวนั้นมันทำงานนะครับ บ่วงก็จะดีดรัดคอมันไว้นะครับแบบนี้ก็เป็นที่นิยมกันหลายครับผม นิยมกันมากๆเลยก็ขอจัดให้เป็นอันดับที่สองครับ และสุดท้ายนะครับอันดับที่หนึ่งของเขานะครับที่ถูกจัดให้เป็นกับดักยอดนิยมนะครับก็จะมีชื่อว่ากับดักล้าวแปงนะครับกับดักล้าวแปงอ่ารูปร่างก็จะเป็น วงกลมครับผมอ่าเมื่อพับเก็บก็จะเป็นคล้ายๆเครื่องวงกลมนั่นแหละ กับดักชนิดนี้นะครับมีราคาอยู่ประมาณ สิบกว่าบาทนะครับเมื่อรวมแปลงแล้วก็จะอยู่ประมาณยี่สิบบาทนะครับเมื่อรวม สิ่งที่เขาปรับปรุงดัดแปลงนะครับเข้าไป ข้อดีของมันนะครับสามารถดักหนูได้หลากหลาย หลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำขางน้ำน้ำปลาอ้อยน้ำปลามันนะครับ กับดักชนิดนี้ที่ใช้หลักการเหยื่อล่อครับผมเหยื่อล่อ เมื่อหนูเขาไม่กินเหยื่อเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้มันก็จะไปกดค้านที่เขาได้ออกแบบไว้นะครับ เมื่อกดค้านเสร็จแล้วปุ๊บนี่มันก็จะดีดตับเลยบาดนี้ก็ดีดใส่คอใส่หัวใส่แอวก็อยู่ครับกับดักชนิดนี้ก็ขอจัดให้เป็นอันดับที่หนึ่งครับผม ถูกต้องผิดพลาดประการใดก็ขออภัย นักล่าหนูทุกท่านนะครับอันนี้ก็เกิดจาก ความรู้ประสบการณ์ของเจ้าของนะครับก็เลยจัดอันดับสู่พี่น้องเขาฟังนะครับสำหรับนักล่าหนูทั้งหลายนะครับ จังใดก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับผมขอบคุณครับ